ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบคุณวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เอ่อ มีพี่น้องหลายคนนะครับถามกันมาเยอะว่ามาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ เนี่ยจะต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมในเดือนมกราคมปี หกหก เนี่ยต้องจ่ายกี่บาทนะครับ ก็จะบอกคุณผู้ชมว่าในเดือนนี้กลับมาจ่ายเรทปกติทุกมาตราเลยนะครับสำหรับมาตรา สามสิบสาม เนี่ยหักเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนั่นเองสูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มาตรา สามสิบเก้า นะครับจ่ายอยู่ที่ราคา สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ส่วนมาตรา สี่สิบ นะครับจ่าย สาม ทางเลือกเหมือนเดิม ทางเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบ ทางเลือกที่สอง หนึ่งร้อย และทางเลือกที่สาม สามร้อย บาทนั่นเอง ไม่มีการลดแต่อย่างใดในเดือนมกราคมนี้ครับ หากใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับประกันสังคมเพิ่มเติม พรุ่งนี้สตางค์ไลฟ์สดนะครับ ก็สามารถโทรมาพูดคุยได้เวลา สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปที่ช่องสตางค์มีเดีย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวโดยตรงถึงหน้าจอมือถือของคุณ คนที่กดกระดิ่งก่อนจะส่งข่าวให้ก่อนใคร อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อประโยชน์ของคุณนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ